วันนี้เราอีทำเมนูยำหนังหมูกันทุกคนเหอะยำหนังหมูใส่พร้าวคั่วถึงเครื่องยำของเราก็จะมีตะไคร้พริกสดหัวหอมผักชีใบเรื่อยต้นหอมผักชีแล้วก็ลูกม่วงเดี๋ยวเราไปซอยเครื่องยำไว้เลยถ้ามีถั่วพูใส่ถั่วพูก็โรยทุกคนเหอะถึงที่จริงยำหนังหมูใส่ม่วงมุดกินโรยแต่ว่าวางนี้หาซื้อม่วงมุดไม่ได้นี่เลยใช้ลูกม่วงเปรี้ยวธรรมดาไปโกเดี๋ยวเราอีใส่ลูกม่วงสักหน่วยพอปอกลูกม่วงเสร็จแล้วก็ไปตรูนใส่โคมหนังหมูเลย
เมนูวันนี้ไม่ต้องก่อควายไม่ต้องใช้แม่บัว <laughs> ตรูนลูกม่วงเสร็จแล้วก็ไปทิ่มพร้าวคั่วหน่อยๆทิ่มให้มันเนียนๆอย่าให้มันหยาบแรงงั้นเสร็จก็ใส่ลงไปในโกมยำเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลสักสองช้อนชา
แป้งหวานสักหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำปลาหิดทุยเติมตีหิดก่อนไม่ถึงไรค่อยเติมเอาลาวใส่เครื่องปรุงแล้วก็มาใส่เครื่องยำที่เราหั่นไว้แหละเดียวกันเลยพอใส่ทุกอย่างลงไปเต็มโคมเลยนี่ทุกคนเหอะ
แล้วก็ยำทุกอย่างให้เข้ากันถึงชิมแล้วว่าไม่ถึงไอร่อยแล้วค่อยเติมลงไปพอชิมชิมแล้วไม่ถึงดีปลีกับพร้าวคั่วเดี๋ยวเราอีใส่ดีปลีแล้วก็พร้าวคั่วลงไปเลยแล้วก็บีบส้มนาวสักสองหน่วยตามด้วยน้ำปลาสักขีด
ใช่วางอีเสร็จน้ำลายย้อยแล้วดิ
พอปรุงเสร็จแล้วก็ยำให้เข้ากันอีกรอบปรุงเทิมรอบนี้น่าว่าร้อยแล้ว <laughs> วันก่อนเรายำหอยโขงเลเราก็ทำพันนี้
นี่เสร็จแล้วทุกคนเหอะ
เดี๋ยวชิมก่อนว่าร้อยแล้วไหมรอบนี้แค้นได้ร้อยแล้วนี่ทุกคนเหอะเดี๋ยวเราอีไปหาใบขี้มิ้นอ่อนมานอกนอกกับใบขี้มิ้นก็ร้อยทุกคนเหอะมันหอมเคยกินไหมอะใบขี้มิ้นนั้นเดี๋ยวตักมาชิมเล่นๆสักจานนุยๆน่ากินไหมอะทุกคนเหอะหายร้อยแรงอกนี่นอกกับใบขี้มิ้นร้อยแรงมันหอมหอมกลิ่นมันหอมเข้ากันนี่กับยำหนังม้วนพอเคี้ยวแล้วเพลินนี่หนึบหนึบหนังหมูแล้วหอมพร้าวคั่วนอกกับใบขี้มิ้นหายร้อยแรงนี่ลองทำกินเลตาสุดยอดเลยกินเป็นกับแก้มก็โรยกินกับเบียร์เย็นๆน่าว่าได้แรงอก <laughs> ยำพันนี้บางคนก็ใส่เคยบางคนก็ใส่ตัวลีสงด้วยหายกินไปกินมาเม็ดจานนึงแล้วสาว่ายังหยาเลยเดี๋ยวขอเติมเหลืออีกสักหิด <laughs> มันรอยจังฮู้นี่ทุกคนเออรอยแรงยำหนังหมูพร้าวคั่ว